รู้ว่ารถสาย8มันเป็นยังไงถูกไหมคะเขาจะจอดรอเราก็ไม่จอด
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่สาย8นี่ลงไปเลยลง
สาย 8 บางคนมันก็ดีแต่ว่ารถคันนี้มันเป็นแบบนี้ทุกทีโดยเฉพาะที่กระเป๋ารถเมล์อะ
ไปเดี๋ยวจะจอดให้
ทำไม
เรานั่งอยู่เนี้ยอยู่ๆก็ด่าเขาเหมือนเขาวิกลจริตอะ
ด่าอะไรฉันด่าอะไรคุณ
ถูกไหมล่ะ
ฉันด่าอะไรคุณ
มานี่ลงไปลงไปลงไป
ไม่ลงหรอก
ลงไป เร็ว อุ้ยมึงเลย หน้าด้านหาย
มีอาการจริตเนาะ เป็นพนักงานบริการแทนที่บริการคน
เงียบไปได้แล้วกูบอกให้มึงเงียบ
ไหมคะดีไหมคะ
แม่งไม่หยุดสักที
วิกลจริตจริงๆด้วยอ่ะ
มึงมากกว่ามากวิกลจริตอะกูเห็นขึ้นรถกูทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
นั่งเฉยๆไม่ได้พูดอะไรสักคำ
โอ้โหไม่ได้พูดเห็นกดอยากจะรายงานโอ้โห มองหน้าพร้อมกว้างกว้าง
การที่คนเขาโดนรายงานอ่ะมันก็เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเขาทำตัวเขาเอง
เงียบไปซะมึงเงียบไปซะมึงเงียบไปซะ
ถ้าพูดดีมึงไม่ต้องขึ้นรถสาย8อ่ะ
แสดงว่าสองคนนี้ก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วถึงได้มีคนไปรายงานเยอะ
ประวัติการทำงานไม่เคยเสียหรอกมีแต่มึงอะเสื่อมอยู่คนเดียว
ถ้าไม่เสียเนี่ยไม่งั้นสายตาอยู่จะด่าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถูกไหมคะแสดงว่าเขาเคยโดนประจำมาแล้ว
โอ้สายตาเจ้าของ
กูเห็นตั้งแต่ขึ้นรถมาแล้วแม่งสายตานี่ค้อนควัก
มีคนเขาจดเบอร์ไปเนี่ยก็เลยทำแบบนี้ เนี่ยไม่งั้นเขาจะแปะป้ายทำไมพบพนักงานไม่สุภาพโปรดแจ้งบริษัท
เชิญค่ะ
มึงก็รายงานไปสิมึงมาอะไรมึงนักหนาเนี่ย
เนี่ย แสดงว่าสองคนนี้เขาเป็นประจำ
มากเลย
ไม่อยู่หรอกเพราะว่าหนูเอาตังค์เสียมาให้เขาแล้วเขาทำอย่างนี้คนอื่นประจำหนูนั่งรถคันนี้มานานเพราะหนูต้องไปรถไปตึกช้าง
โอ้ยเจอกูคันเดียวมั้งค่ะ
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวประจำทุกวัน คนทำงานเหมือนกันหาเงินมาได้อะ
เจอกูคันเดียวค่ะรถอ่ะ
เราก็เอาเงินให้เขาเขาเป็นพนักงานบริการ
โคตรหมั่นไส้เลย
คนเป็นพนักงานบริการอะควรทำแบบนี้ไหมล่ะมันก็ไม่ถูกอะ
คนเรามันก็มีความอดทนเหมือนกันมันถึงที่สุดแล้วกับมึงจะ3 รอบแล้ว
มันไม่เกี่ยวกันหรอก
3-4 รอบแล้วไม่ใช่3-4 รอบแล้วนับได้เป็น10
ไม่มีน้ำใจเนี่ยถึงได้ทำตัวแบบนี้
อย่ามาพูด หาแดกรอมึงคนเดียวไป8 บาทอ่ะคนอื่นเขาก็มีเยอะแยะ
เห็นแก่ตัวไงถึงได้ทำอย่างนี้
แน่นอน
อ่ะเห็นแก่ตัว ตายไปก็ลงนรกนะคะยมบาลก็มีจริงนะคะ
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะที่ให้มานะให้หมดเลยค่ะ บังเอิญทำบุญด้วยเราได้ทำทานกับคนแบบนี้
ยังเลือกทำทานอีกเห็นแก่ตัว กลัวโดนรายงานจากตำรวจไล่
ไม่เคยกลัวเลยจ้ะไม่เคยกลัวเชิญโทรไปให้ไวโทรไปให้ไว
มึงไม่กลัวทำไมรายงานมึงโทรที่เนี่ยเออเนี่ยโทรไปที่
โทรสินะเบอร์โทรมีโทรให้ไว
เออ
จะไปโทรนี่แหละหลังจากนี้แหละ
รีบเชิญให้ไว
ไม่ใช่ไม่อยากโทรนะแต่ตังค์หมด
โทรให้ไวโทรให้ไวเลย
แหม
โทรให้ไว
ยอดหายเลย
เอาโทรศัพท์ให้ด้วยอ่ะรีบโทรนะ
จะมองแต่ละทีจะตังค์
รีบโทรให้ไวเลยโทรให้ไวเลยให้ไวเลยนะ ให้ไว แล้วเดี๋ยวให้บริษัทคุยกับฉันด้วยรีบโทรให้ไว